สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ การผึ้ง ที่เตรียมจะแยกรัง มันจะมีตัวผู้เยอะครับผม น่าจะไม่กี่วันมันก็จะแยกรังแล้วครับ ตัวผู้เริ่มเยอะแล้ว มันรังใหญ่ขึ้น มันก็เตรียมที่จะแยกครับผม ประชากรมันเยอะขึ้น อันนี้ก็ฤดูเก็บน้ำหวานแล้วครับ ใกล้จะได้เก็บน้ำหวานแล้ว บางคนก็บอกว่ามันออกขี้ออกเยี่ยว จริงแล้วมันออกน่าจะออกมาสำรวจ ข้างนอก เป็นระยะระยะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม